ครับสวัสดีครับพ้อกันครับลุงน้อยกาฬสินธุ์มื้อนี้มากิน ยำ
ตำเส้น
ยำตำเส้นใส่ปลาหมึกครับนี่ ครับใส่ปลาหมึก ผักกับก็มีแตงครับ แล้วก็ผักเกษตรอ่อนบ้านเราเนี่ยครับพี่น้องมาครับแซ่บๆครับ เอาเลยครับผม อืม ปลาหมึกเลยปลาหมึกครับ มะเขือ หมูยอด้วย อืม เครื่อง ยั่วๆครับยั่วๆมือ อืม
บ่ได้กินง่ายหรอก
แซ่บ อื้อซ้ำเนื้อครับพี่น้อง เอาพอความปากความคอ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ สวัสดีครับ